สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 8 มกราคมในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นศึกมวยไทยพลังใหม่คู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้นะครับเป็นคู่ที่2กับเป็นด้านของฟุตบอลลีกนะครับคาราบาวครับของประเทศอังกฤษนะครับก็จะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางครับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเปิดสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมรับมือทางหงแดงลิเวอร์พูลนะครับกับเป็นด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางนิวคาสเซิลนะครับบุกไปชนะทางอาร์เซนอลนะครับ 2-0 นะครับท่านรองเฮเต็มๆกับไปด้านของท่านรองนะครับวันนี้นะครับผมเมธานะครับจะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์2ช่วงด้วยกันช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับช่วงแรกช่วงที่2วิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้ฟุตบอลต่างประเทศคัดให้เน้นๆ5คู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามผมเมธานั้นสามารถติดตามได้4ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่1เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่2เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่3เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่4เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับสนอกสนใจนะครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้ครับในกลุ่มกีฬามวยพักยก168นั้นมีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองประจำวันรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและที่เป็นไฮไลท์สุดๆก็คือรายเสียงมวยนะครับรายเสียงมวยมีให้ฟังกันทุกวันนะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยก168ต้องสมัครเท่านั้นต้องสมัครเท่านั้นนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับ เราเข้าสู่ในด้านของ มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่วันนี้กันเลยนะครับคู่แรกครับไปด้านของวันนี้นะครับจะเริ่มชกในช่วงเวลา 18:00 น.ศึกมวยไทยพลังใหม่คู่แรกครับโดโด้ครับศักดิ์ไพรินเจอทางเจ้าเหลี่ยมเพชรนะครับกับตันเคนบ็อกซิ่งมวยคู่นี้เจอกันพิกัด141ปอนด์เป็นมวยใหญ่นะครับโดโด้นี่มาขาดน้ำหนักขาดนะครับถือว่าขาดไปเยอะเหมือนกันนะทางโดโด้ครับมาขาดเยอะนะครับส่วนทางเจ้าเหลี่ยมเพชรก็มานะครับเกินไปนะครับ 0.2 นะครับในด้านของมวยคู่นี้เนี่ยเลทเปิดในด้านของทางเจ้านะครับมุมแดงนะครับโดโดต่อ19ครับส่วนตัวผมเมธานะครับผมชอบทางเจ้าเหลี่ยมเพชรครับวันนี้มาน้ำหนักได้เปรียบครับโดโดมาน้ำหนักขาดครับ 4.2 ปอนด์ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาไม่เต็มเวทนะครับมวยคู่ที่1ครับลองที่ทางเหลี่ยมเพชรนะครับคู่ที่2กล้าศึกสสมาคมนะครับรีแมตช์เจอกับทางทันเทพสจิตประเสริฐมวยคู่นี้เจอกันพิกัด125ปอนด์ครับทันเทพนี่ก็มาน้ำหนัก 124.7 ขาดไป 0.3 นะครับส่วนในด้านของทางเจ้ากล้าศึกนี่ก็มาขาดเช่นกันนะครับเป็นด้านของมวยคู่นี้ครับราคาเลทเปิดทางนะครับทันเทพต่อ 5-4 ครับทางกล้าศึกไม่เคยชนะมานะครับในด้านของมวยคู่นี้ส่วนตัวผมเมธายังรักยังชอบทาง กล้าศึกนะครับ ปลายๆนะครับ ได้ลุ้นได้เชียร์มากกว่า ชอบทางกล้าศึกนะครับ คู่ 2 คู่ที่ 3 ครับ เพชรเจ้าพระยา ศิษย์กำนันเหน่ง วันนี้เจอกับทางคฤหัสถ์ ช.5 พยัคฆ์นะครับ มวยคู่นี้เจอกันพิกัด 123 ปอนด์ เพชรเจ้าพระยานี่ลดน้ำหนักไป 0.1 ส่วนทางคฤหัสถ์ลดไป 0.4 นะครับ เรทเปิดทางเพชรเจ้าพระยาต่อ 5374 นะครับ เพชรเจ้าพระยาเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่น ขวางหน้าดันแทง รูปร่างช่วงชกได้สูงได้ลอยได้ใหญ่กว่านะครับ ส่วนทางคฤหัสถ์เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง แต่ว่าวันนี้เล็กกว่า ทีต่อโดน โดนต่อโดนแล้วดูว่าเป็นรองครับ มวยคู่ที่ 3 วันนี้ผมชอบทางเพชรเจ้าพระยานะครับ และคู่สุดท้ายท้ายสุดครับ ช่วงแรกนะครับ บัวเขียว ป.เปาอิน วันนี้เจอทางจรวดศึกนะครับ เกียรตินาวี มวยคู่นี้เจอกันพิกัด 140 ปอนด์นะครับ บัวเขียวลดไป 1.1 ส่วนทางเจ้าครับจรวดศึกลดไป 0.5 นะครับ มวยคู่นี้ครับเรทเปิดทางจรวดศึกนะครับต่อ 19 นะครับ ในด้านของมวยคู่นี้เข่ากับเข่าแลกกันมันสนุกแน่นอนครับ บัวเขียวเข่าในเหนียวแน่นเช่นกัน ส่วนทางจรวดศึกก็เข่าในเหนียวแน่น แต่ว่าความหลากหลายนั้น ความคงเส้นคงวาหนักแรงต้องยกให้ทางเจ้าจรวดศึกนะครับ ส่วนตัวผมเมธายังรักยังชอบทางจรวดศึกนะครับ ในด้านของมวยคู่ที่ 4 นะครับ ส่วนคู่ที่ 5 นะครับ เพชรนำโชคนะครับ โชคธนพลรีสอร์ท วันนี้จะชนะทางเจ้าเหลี่ยมเพชรนะครับ สิทธิพัฒนาครับ คู่ที่ 5 นะครับ และคู่ที่ 6 นะครับ เพชรรัตภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภัณฑ์ วันนี้จะชนะทางพนมทวนเล็กนะครับ ศักดิ์อินเตอร์นะครับ และคู่ต่อมานะครับ พร้อมรบนะครับ ลูกสวนออโต้อาวัน วันนี้จะชนะทางปราบปรามเล็กนะครับ ช.วัตสัน และคู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ตำนานไทย พีเคแสนชัย วันนี้จะชนะทางจงสนั่นครับ โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ อ่ะ วันนี้ก็วิเคราะห์วิจารณ์ให้แล้ว วันนี้ที่ชอบมากๆครับ ในเรื่องของวันนี้นะครับ ตัวที่ 1 นี่ ผมชอบทางเจ้าเพชรเจ้าพระยานะครับ ตัวที่2 นี่ครับผมชอบทางเจ้าจรวดศึกนะครับ ตัวที่ 3 ผมชอบทางเพชรนำโชค และตัวที่ 4 ชอบทางมวยรองคู่หนึ่งเหลี่ยมเพชรนะครับ กัปตันเคนบ็อกซิ่งนะครับ อ่ะ ช่วงแรกจบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวช่วงที่ 2 ฟุตบอลเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ